มื้อนี้อยู่กับช่อง Alongkorn_Channle เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเพิ่นหดหญ้าครับ แต่ว่ามันแตกกอดี มันลำใหญ่ก็สิแม่นหญ้านั่นล่ะ เขาว่านั่นล่ะ หมูลิ หมูอิหยังเพิ่นน่ะ แต่ว่าเปลี่ยนชื่อไป
แล้วใครมันมีบ่
มีในเน็ตก็มี ในมันน่ะ เดี๋ยวข้อยจะเอารูปมันให้เบิ่งชื่อมันน่ะ ก็มันหญ้านี่แหละ มันใบ เพราะว่ามันใบใหญ่ ไอ้กินนี่บอมซ่า กินนี่อันสีม่วงน่ะ มันสิใบเพิ่นสิแหลมปิดโลด มัดคือจั่งมัดน้อย มัดบ่ใหญ่ก็ได้ ถ้าใส่สปริงเกอร์พอดีเลยนี่ ใส่กลางเลย สี่หุ่นเนาะ ฟิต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 
บ่ใส่สปริงเกอร์ บ่มีร่องยางเลย แอดพูดนั่น
เป็นหยัง
ปลูกเบิดเลยนี่ เต็มเบิดโลดนั่นแหละ ใส่สปริงเกอร์ บ่มีผู้ว่าเฮ็ดเป็นล็อกอะนะ
อีแม่ก็ยังซั่นล่ะ ก้นหม่องทางย่างบาดยามเฮาแบกแต่บาดนี่ แบกบาดเขาแบกปลา ปลาหยังก็เหยียบหน่อมันสิหรอก มันมาเกี่ยวแล้ว
ก็บ่ดีอีกคือเรา
บ่ อย่างน้อยก็เฮ็ดร่องย่าง เออ พอเฮาได้แบก ย่างมาสิรถ
พุ่นเนี่ย มึงไปเอาวางพุ่นที่ละพุ่น
บ่ เห็นอยู่
เออ ซื้อไหนมัน 100 เนี่ย ปลูกในคำนี่แหละแอด
จักหน่อยก็เก็บเอา ในมันจง
โอ้ย ยายแปรเก็บได้บักหลาย
นั่นแหล้ว
บ่ต้องซื้ออีกเลยบาท
ข้อยยังอยากปลูกในเราอยู่ มาหาได้มีทุนจ่อน้ำ
มันเดี๋ยวลงทุนกูอยากจ่อขึ้นอีกเรื่องกูอยากมาเอาเพิ่มชุดมา ปลูกแม่งเต็มเบิดอีกวะ ทำเงินแสนมาเลยปีนี้ กูมันว่าเอาเนี่ย ไอ้นี่จะให้เรียนหา
แม่น ขอแต่ว่าจะมีเกี่ยวคู่มื้อบ่ ก็ได้ขายคู่มื้อ เขาเอาคู่มื้อ อย่างน้อยก็ 500 เจ้าสิเกี่ยวไหวบ่เท่านั้นล่ะ
บ่แม่น เขาอยากมาเอาจุดเดียวโลดหั่น
แม่นก็แม่นอยู่ บ่แต่ว่าเฮาก็แบ่งเขานำ
เออ แบ่งคู่คน
บ่แม่นว่าแต่เจ้าเดียว
นี่เราก็ให้เพิ่นจ้อยแบ่ง
โอ้ แต่ข่อยอัน เทื่อละ 200 300 ก็บ่อึดแต่ผู้สิเอา มีแต่ว่าอันยามบ่ทัน แต่ว่าเจ้าได้ลกหญ้ามันพร้อมอยู่บ่เกี่ยวแล้วนี่ ของเจ้ามันสิบ่อันนั้น มันสิหญ้าสิบ่โป่งเพราะว่าใบมันปลูกบนคุ้มได้อะนะ แต่ว่าถ้ากินนี่นี่มันสิใบมันสิแหลมปิดขึ้นเลยนะ มันสิมีหญ้ามีกกอันนั้น อีแม่ก็เกี่ยวแล้วก็ลก
เนี่ยมันเลยเปิดอยู่แต่ว่ากับมันเห็นเบียร์
เขาว่าอันโอ้ยหั่นอีกหน่อยหน้าแล้งมันนี่มันคุ้มได้จ้ามันก็บ่เกิดแล้วล่ะเขาว่า
ให้พ่อโศกเนี่ยช่วงว่างแรงๆว่างมัน ปาดไปเลยปล่อยเลยโศกไปแล้วกู หดไปน้ำกูเห็นกูก็ดึงน้ำนะไอ้แบบ
ข่อยบ่อันนั้นแล้วฟ้าวเกี่ยวฟ้าวแล้วแม่นรถบ่ดึงยามมื้อเช้าจังไปลกเอา
เนี่ยพันธุ์กันครับพวกอีดอนนั่นน่ะ พวกอีดอนของอีไทย
ไปครับไปเบิ่งมันเกี่ยวหญ้า
เมื่อเนี่ยพอมาหลายอันครับพี่
เอามาสองอันที่แหล่บักต้อยเขาก็ได้มาให้มันหมดคือกันเขากลัวน่ะ
ขาดอยู่นี่
นี่หาแหล่ซาดไฟไว้ผันเหลืองไฟ คือกัน เอาเขายมได้นี่ก็ได้